ตอนนี้ก็ทางแอดก็จะประกอบเครื่องยนต์นะครับผม พอดีเอาเครื่องยนต์ ฟิตเครื่องใหม่มาครับ ปกติฟิตเครื่องก็จะ ต้องเอาไป ตีปลอกใหม่ครับไม่เดินเราประกอบจากที่อื่นนะแล้วก็มาติดตั้งครับลองติดรถก่อนนะแต่ถ้าเราติดข้างนอกนะครับมาประกอบรถประมาณนี้ครับเอาลองไปกันติดตั้งเครื่องครับ ได้ นี่ก็ลงจากรถนะครับก็จะแน่นๆหน่อย โอเคครับเดี๋ยวไปติดตั้งผมว่าจะประกอบเสร็จแล้วเนี่ย ครับสวัสดีครับ FC ครับ รถ L3408 คันนี้ก็ทำการ ฟิตเครื่องยนต์มาใหม่นะครับประกอบเครื่องยนต์เรียบร้อยครับก็เอามาติดตั้งครับ นี่ใช้เครนยกครับเนื่องจาก ฝนตกหนักครับ ก็เลยใช้เครนยกใส่ ทีนี้จะเปลี่ยนซุ้มคลัตช์นะครับหรือว่าหวีคลัตช์ให้ครับ มันเพราะว่าอันเดิมครับเขาตั้งระยะสุดเกินครับ หน้าตาจะเป็น หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เขาห่อถุงมา นี่เป็นประมาณนี้ครับซุ้มคลัตช์ใหม่นะครับ เครื่องยนต์ รอติดตั้งนะครับ ปกติก็จะทำเครื่องยนต์จากข้างล่างนะฮะลองติดก่อนแล้วก็ค่อยเอามาประกอบที่ตัวรถครับเพราะว่าถ้าเกิด มันไม่ผ่านหรือว่าต้องแก้ไขครับเขาจะแก้ไขจากที่ยังไม่ได้ประกอบกับรถครับมันจะทำง่ายกว่า ทีมงานกำลังประกอบเครื่องยนต์